วิธีขึ้น Plat ใน Valorant โอ้ว้าว ขึ้นถึง Gold เลยเหรอเนี่ย ยินดีด้วยนะครับ อีกไม่นานเราก็จะขึ้น Plat ได้แล้ว ง่ายนิดเดียว จริงด้วยอีกนิดเดียวเราก็ขึ้น Plat แล้ว ใครจะมาหยุดเราได้ วิธีขึ้น Plat ใน Valorant สำหรับ rank Gold เนี่ย คุณคือ 13-15%ของผู้เล่นทั้งหมดใน Valorant ซึ่งเป็น rank ที่สูงกว่า 77%ของผู้เล่น Valorant ทั้งหมด มันไม่แย่เลย ถ้าให้ผมเปรียบเทียบ Gold กับ Plat ผมให้ Gold เป็นเหมือนน้องคนเล็กและ Plat เป็นเหมือนพี่คนโต Gold เป็น rank ที่ทุกคนมี basic ครบด้าน แต่อาจจะยังไม่เก่งเท่า Plat อย่างเช่นเรื่องการยิงเนี่ย Plat ก็จะแบบ solid มากๆ ที่จริงแล้ว Gold ก็เป็น rank ที่เล่นยากพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าคุณสามารถเจอกับคนที่อยู่ Plat มาก่อนเกือบทุกเกมได้ แต่ว่าถ้าเราอยากอยู่ Plat แล้วเนี่ยเราก็ต้องสู้เขาให้ได้นะครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ วิดีโอนี้จะช่วยคุณเอง เพราะนี่คือ การวางเป้า การวาง crosshair เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการยิง เดี๋ยวก่อนนะ พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอในคลิป silver ใช่แล้ว งั้นก็เอามาดูเลยแล้วกัน อันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับ ว่าเวลาเล่น Valorant เนี่ย เราต้องเล็งที่หัว อย่างที่ผมพูดไปแหละครับ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มจากสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนั้นนะครับ เราจะมาเพิ่มระดับ crosshair placement นอกจากตอนยิงกัน การ pre-aim และการ peek การ pre-aim เนี่ยคือการที่เราตั้ง crosshair ไว้ที่จุดหัวก่อนที่เราจะเดินไปอยู่จุดๆนั้น ส่วนมากจะใช้กับจุดเดิมๆที่ศัตรูชอบอยู่ อย่างเช่น ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ ตอนที่เรา pre-aim เนี่ยเราควรคำนึงถึงระดับความสูงต่ำของพื้นที่ด้วย ถ้าสมมติว่าเราอยู่พื้นที่ต่ำกว่า เราก็ต้องปรับ crosshair ขึ้นเพื่อจะได้ยิงหัว หรือว่าถ้าเราอยู่พื้นที่สูงกว่าเราก็ต้องปรับลง เราควรตั้งเป้าตรงหัวก่อนที่เราจะ peek ไปซะอีก การทำแบบนี้จะทำให้เราขยับเมาส์น้อยลง จะได้โฟกัสแค่การยิงที่หัว วิธีนี้เหมาะมากกับการจัดการศัตรูที่ชอบอยู่จุดเดิมๆ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะอยู่ตรงนั้น Wide swing peek การ wide swing เนี่ยคือการ peek ที่เราวิ่งออกมามากกว่าเวลา peek ปกติ วิธีนี้ใช้กับการจัดการคนที่ชอบ hold angle ไว้ แล้วก็เป็นการทำให้เราไม่วิ่งไปตรง crosshair เขาพอดี เขาจึงต้องปรับ crosshair ตอนยิงทำให้ยิงยากขึ้น การเว้น space นอกจากการยิงที่หัวแล้ว การจัดระยะ crosshair ก็มีผลกับการยิงเหมือนกัน ถ้าเราดู pro player เล่นเนี่ย ระยะ crosshair ของเขาจะอยู่ใกล้มากๆ แทบจะติดผนังเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับคนปกติแล้วเนี่ย อย่าทำแบบนี้ดีกว่าครับ pro player เนี่ย reaction time เขาเร็วกว่าคนปกติมากๆ และเขาก็ฝึกเป็นอาชีพเขา เขาจึงสามารถยิงโดยที่มีพื้นที่ react แค่นิดเดียวได้ เราควรที่จะวาง crosshair ออกมาจากมุมที่เราวางไว้สักนิดนึง เพื่อให้เรามีเวลาปรับตัวทัน ถ้า reaction time ยิ่งช้าก็ยิ่งห่าง โอเค ห่างเยอะไปละ การฟังเสียง เมื่อคุณเล่น rank ที่สูงขึ้น การฟังเสียงก็จะเป็นมากขึ้นเช่นกันครับ เสียงในเกมมีผลต่อการเล่นเกมมาก ๆ เพราะว่ามันจะทำให้คุณรู้ถึงตำแหน่งของอีกฝ่าย อีกฝ่ายจะบุกมากี่คน อยู่ตรงไหนบ้าง rotate หรือเปล่า นั่นมันเสียงของ ability อะไร เราสามารถรู้แม้กระทั่ง footstep ว่า agent ตัวนั้นเป็น agent อะไรได้ เสียงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก สำคัญถึงขั้นมี agent ที่มี ability ที่ใช้เสียงเพื่อให้หลอกเสียง footstep
Dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea.
ประเภทของเสียงในเกม เสียงวิ่ง เสียงตกจากที่สูง เสียง ability ทั้งหลาย เสียง equipment เสียง spray เสียงอาวุธที่ใช้ เสียงของ teammate คุณเมื่อเวลาต้อง call out เสียงของ teammate คุณเมื่อเวลาตายจาก flank ที่ teammate ไม่ได้ call out tips ที่ผมสามารถให้ได้ก็คงจะเป็นการเดินให้ถูกที่ถูกเวลานะฮะ อย่างเช่น ถ้าเล่นช้าหรือ flank การเดินจะช่วยทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่มี info ถ้าจะบุกจริงก็จะส่งผลทำให้ฝั่งนั้น rotate ช้าลง แล้วก็มีสิทธิชนะมากขึ้น แต่บางทีมันก็มีสถานการณ์ที่การวิ่งดีกว่าการเดิน อย่างเช่นเวลาที่ศัตรูบุกเข้าไปใน site แล้ว และคุณอยู่ฝั่งตรงข้ามของ map คุณก็ควรรีบวิ่งไป support ทีมของคุณนะครับ การใช้เงิน การใช้เงินที่ถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากใน rank ที่สูงขึ้น โอเค โอเค ไม่ใช่อย่างนั้น ความรู้เรื่องการใช้เงินในเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าเราไม่สามารถซื้อปืนได้ทุกตา เอ้า ก็ซื้อได้นี่ หมายถึงเราไม่สามารถซื้อ Vandal Full Shield ได้ทุกตา เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อปืนแต่ละตา มีผลแพ้ชนะประมาณหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เอาจริงมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แค่เราซื้อตอนที่เพื่อนทุกคนมีเงินซื้อก็พอแล้ว แล้วก็ซื้อแบบเป็นทีม พอไม่มีเงินก็ควร save ถึงแม้ถ้าเรามีเงิน และเพื่อนส่วนมากไม่มีเงิน เราก็ไม่ควรซื้ออยู่ดี นอกจากที่เราต้องดูเงินของเราแล้ว เราก็จำเป็นที่จะต้องโฟกัสเงินของฝ่ายตรงข้ามด้วย ถ้าสมมุติฝั่งตรงข้ามไม่มีเงิน คุณก็อาจจะใช้ Spectre ได้ หรือไม่ก็ซื้อ Phantom แทน Vandal เพื่อจะได้ยิง Body Shot ได้ง่ายขึ้น หรือถ้าฝั่งตรงข้ามเงินเยอะ แล้วก็มีคนซื้อ OP ก็ต้องระวัง OP ของฝั่งตรงข้าม ก็ต้องดูตามสถานการณ์เอานะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายอย่างที่ผมสามารถพูดได้นะครับ แต่ว่าพอดีว่าเวลามันหมดแล้วอ่ะ มัน 5 นาทีแล้วอ่ะ ก็แค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมลองย้อนมาดูคลิปวิดีโอนี้ คิดว่า Gold ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้เลยนะ เรื่องพวกเสียงหรือพวก economy เนี่ย แต่พอดีมันอัดไปแล้วก็แก้ไม่ได้อะก็ช่างมันเถอะเนาะ ถ้าสมมติขึ้น Plat แล้วก็บอกผมด้วยนะครับ จะได้ดูวิดีโอต่อไป ซึ่งวิดีโอต่อไปก็คือ วิธีขึ้น diamond นั่นเองนะครับ หวังว่าจะ enjoy กับวิดีโอนี้แล้วก็เจอกันนะครับ บ๊ายบาย ปิ้ว